นะครับ เดดพูลวูล์ฟเวอรีน หนังซูเปอร์ฮีโร่จากค่าย Marvel Studio ครับ โดยเนื้อเรื่องนะครับ จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับวูล์ฟเวอรีนผู้เหนื่อยล้าและกำลังฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บนะ สู้มาเยอะนะ และเขาก็ได้มาพบกับ คุณนาเดดพูล <laughs> ซึ่งเดินทางข้ามเวลามา คือย้อนอดีตมานะ เพื่อจะรักษามิตรสหายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา ด้วยความหวังว่าจะสามารถผูกมิตรได้ แล้วก็จะไปสู้ด้วยกัน จะสำเร็จไหม ต้องมาติดตามนะ ซึ่งพลังวิเศษของเขาเนี่ยมันใกล้ๆกันนั่นแหละ ก็คืออย่างวูล์ฟเวอรีนเองนะครับ เขาก็เป็นมนุษย์กลายพันธุ์นะ เป็น mutant มิวใจ โดยอย่างที่บอกครับว่า ร่างกายของเดดพูลเองเนี่ยนะ มันจะงอกขึ้นมาใหม่ได้ โดนตัดอะไรก็จะงอกขึ้นมา แต่การบาดเจ็บก็เหมือนเดิม ส่วนวูล์ฟเวอรีนก็เช่นเดียวกัน โดยทั้งสองคนเนี่ย ถ้าเรียกง่ายๆก็คือเป็นอมตะนะจ๊ะ ซึ่ง character นะครับของเดดพูลเขาก็จะเป็นคน กวนบาทา ส่วนวูล์ฟเวอรีนก็จะเป็น สุขุมจริงจังคุณนา โดยนักแสดงหลักๆนะครับ ก็ แบบเดิม คนเดิมเล่นไว้นะไรอัน เรโน แล้วก็ฮิวจ์ แจ็คแมน ส่วนเรื่องฉากแอคชั่น ความอลังการไฮโซต่างๆ เธอไม่ต้องกลัวเลย มันเลิศอยู่แล้ว หนังมาเวลอ่ะคุณนาไม่กะโหลกกะลากะหลงปงอยู่แล้ว ซึ่ง หลายโรงภาพยนตร์นะ ไม่ว่าจะเป็นเครือเมเจอร์หรือเครือ SF อ่ะก็มีการเปิดให้จองล่วงหน้าแล้วนะจ๊ะสำหรับแฟนๆของ Deadpool และ Wolverine จักรวาลมาเวลอ่ะคุณนาเขาก็สลับ collab กันไปมา ฉากต่อสู้เนี่ยสุดแสนอลังการอยู่แล้วนะ การันตียี่ห้อมาเวล คุ้มเงิน นี่